สวัสดีครับผมพจนพงษ์พันธ์ธัญรัตน์กุลนะฮะก็เข้ามาสู่ EP 2 ของ Digital First Channel นะฮะ ก็ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็น EP ที่พูดถึงจากสัปดาห์ที่แล้วฮะว่า ไอ้เรื่อง Bitcoin นะฮะว่า Bitcoin เป็นยังไงบ้าง EP นี้ไม่ได้พูดถึง Bitcoin แต่จะบอกว่าหลายๆท่านนะได้มาสอบถามผมนะทั้ง inbox มาไลน์มาหรือคุยกันนะบอกว่า เฮ้ยแล้วไอ้นอกจาก Blockchain ใช้กับ Bitcoin แล้วเนี่ยธุรกิจเรานะฮะจะสามารถใช้อะไรได้บ้างก็เลยมาทำเป็น EP นี้ขึ้นมาฮะว่า จาก Bitcoin ถึง Blockchain สรุปกรณีศึกษาและหลักเกณฑ์พิจารณาว่าธุรกิจของเราเนี่ย ควรใช้ Blockchain หรือไม่อย่างไรเรามาดูกันเลยฮะว่าทำไมเป็นแบบนี้คืออย่างนี้ผมค่อยๆเกริ่นนำก่อนว่า เอาที่ทุกท่านคุ้นเคยกันก่อน ที่ทุกท่านคุ้นเคยกันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเทรด Bitcoin นะครับไอ้เว็บไซต์เทรด Bitcoin ข้อมูลจากสยามบล็อกเชนนะฮะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ Bitkub นะเพราะว่าหลายท่านอาจจะรู้จักกันดี Bitkub เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีการโปรโมทหรือประชาสัมพันธ์ เยอะพอสมควรนะฮะแต่นอกจาก Bitkub เนี่ยทุกท่านอาจจะเห็น Zipmex นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วมีหลากหลายบริษัทฮะนอกจากนั้นเนี่ยข้อมูลจากกลต.ครับบอกว่าผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือการที่จะเป็นผู้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ Digital Asset Exchange เนี่ยนอกจาก Bitkub แล้วเนี่ยก็จะมี Bitcoin นะฮะ จำกัดบริษัท Satang Corporation บริษัทหัวปี้ ประเทศไทยจำกัด นะฮะบริษัท ERX จำกัดบริษัท Zipmex จำกัดแล้วก็อีก2บริษัทฮะที่ยังไม่เริ่มประกอบธุรกิจก็จะมี Upbit Exchange ประเทศไทยจำกัดแล้วก็ GMOZ.com Cryptonomic ประเทศไทยจำกัดนะฮะ ถ้าดูจากนี้แล้วเนี่ยเรามาดูฮะว่าในเรื่องของ Bitcoin หรือการทำในเรื่องของเทรด Bitcoin เนี่ยในประเทศไทยนอกจาก Bitkub มีอะไรบ้าง นะครับก็มาดูฮะว่าถ้าเราไม่เทรดกับ Bitkub เรามาเทรดกับใครได้บ้างก็จะมีสตางค์โปรฮะที่ให้บริการแบบนี้นะฮะ Huobi นะฮะแล้วก็ Zipmex นะฮะก็จะมีฮะว่าจำนวนสกุลเงินดิจิตอลที่รองรับเนี่ยนะฮะมี นอกจาก Bitcoin แล้วเนี่ย Bitkub จะมีอีกต้อง38นะฮะ37สกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะที่สามารถเทรดกันได้ ถ้าสมมุติทุกท่านอยากต้องการเทรดนะก็ต้องเทรดกับผู้ให้บริการเว็บเทรดแบบนี้ฮะ ตามที่กลต.เนี่ยให้ใบอนุญาต แล้วก็มีค่าธรรมเนียมนะในการซื้อขายแต่ละครั้งมีค่าธรรมเนียมในการถอนเงินนะไล่ตั้งแต่ค่าธรรมเนียมในการซื้อเนี่ยไล่ตั้งแต่ 0.12% ต่อครั้งเนี่ยของสตางค์โปรหรือ 0.25% ของ Bitkub หรือ Huobi นะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการถอนนะเริ่มตั้งแต่15 บาท 18 บาท 20 บาทจนไปถึง 200 บาท แน่นอนฮะ volume ในการขายในประเทศไทยอ่ะนะครับก็ต้องเป็น Bitkub เป็นอันดับหนึ่งละแต่ตอนนี้เราเริ่มมี option อื่นๆแล้วฮะที่จะเข้ามาเทรด Bitcoin หรือเทรดคริปโตเคอเรนซีอื่นๆนะฮะที่ไม่ใช่ Bitkub ก็มี Satang Pro Zipmex นะฮะก็แล้วแต่นะฮะผู้ให้บริการผมไม่ได้มาวิเคราะห์ให้ว่าเจ้าไหนดีนะฮะแต่บอกว่าตอนนี้ไม่มีเจ้าไหนบ้างแต่ที่บอกฮะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง Bitcoin ฮะ อื่นๆที่ประเทศไทยเริ่มทำฮะนอกจากเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเช่น Bitcoin เนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำเรื่องของพรกสินทรัพย์ดิจิทัลฮะ โดยที่บริษัทเนี่ยที่ได้รับใบอนุญาตนะฮะในการประกอบกิจการภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลของกลต.นะหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจากเว็บไซต์เลยฮะ www.sec.or.th เนี่ยบอกว่านอกจากการที่จะเป็นในเรื่องของการเป็น เทรด Bitcoin หรือเทรดคริปโตเคอเรนซีแล้วเนี่ยยังมีอื่นๆที่เกี่ยวข้องฮะมี15บริษัทที่ได้รับใบอนุญาตแล้วดังนี้นะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึง Digital Asset Exchange แล้วนะฮะก็จะมีผู้ประกอบการเกี่ยวกับผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Digital Asset Dealer ก็คือบริษัท CoinTH จำกัดนะฮะแล้วก็ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset Broker หรือเป็น นายหน้าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะครับก็จะมี CoinTH จำกัด Vitanza จำกัด Satoshi จำกัด Upbit Exchange จำกัดนะฮะแล้วก็ Z.com นะฮะหรือ GMO Z.com Cryptonomic นะฮะซึ่งยังไม่ได้เริ่มดำเนินธุรกิจนะฮะ รวมไปถึง ICO Portal หรือการที่เป็นแหล่งในการระดมทุนนะทางเลือกที่นอกเหนือจากการระดมทุนโดยปกติเช่นการระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์นะฮะก็คือการทำ Initial Coin Offering หรือ ICO เนี่ยก็คือบริษัท Long Root นะฮะบริษัท T-Box SE Digital แล้วก็ B-Herb นะครับ B-Herb เนี่ยดังนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นนะว่านอกจาก Bitcoin แล้วเนี่ยนะฮะเรายังมีวิธีการดำเนินการอย่างอื่นเนี่ยนอกจากเรื่องของคริปเรื่องของ Bitcoin เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะมาคุยนะฮะว่า แล้วเราสามารถทำอะไรกับธุรกิจเราได้บ้างนะฮะก็มาดูกันนะว่า เข้าใจก่อนว่า Bitcoin คืออะไรนะฮะ ไม่ใช่ฮะเข้าใจก่อนว่า Blockchain คืออะไรขออภัยฮะ Blockchain คือ Digital Technology นะครับที่เป็นเบื้องหลังของ Bitcoin แต่ Blockchain เนี่ยทำอะไรมากกว่า Cryptocurrency หรือ Bitcoin แล้วเราเข้าใจหลักการมันก่อนเชิงลึกผมไม่พูดถึงนะผมสรุปเพื่อให้ทุกท่านต่อยอดได้ว่าธุรกิจของคุณควรจะทำ Blockchain หรือไม่ซึ่งผมจะสรุปในท้ายคลิปนี้นะฮะสั้นๆนะไม่นานนะ เข้าใจก่อน Blockchain คืออะไรหนึ่ง Blockchain คือการจัดสรรข้อมูลนะหรือการบริหารจัดทำฐานข้อมูลของธุรกิจเนี่ยหรือของอะไรก็แล้วแต่ในแบบที่สามารถแบ่งปันและกระจายศูนย์ไม่ใช่ที่รวมศูนย์นะฮะ 2คือข้อในการจัดการฐานข้อมูลของเรานั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถทำลายทิ้งได้มันจะอยู่คงอยู่ตลอดไป และสามารถ track ได้ว่ามันมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ดังนั้นเนี่ยไอ้เวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชัน1จนถึงเวอร์ชัน100เนี่ยเราจะสามารถเห็นตั้งแต่เวอร์ชัน1ถึงเวอร์ชัน100หมดเลยไม่ใช่แค่เห็นเวอร์ชัน100นะนั่นคือการที่เราไม่สามารถกำจัดมันได้ แล้วก็สามารถ track ได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง3นะข้อมูลนั้นจะปลอดภัยฮะนั่นหมายความว่ามันมีการ encryption อยู่ 4ฮะมีเรื่องของ tokenization tokenization คืออะไร อันนี้คือหลักสำคัญเลยฮะ คือหลังจากการที่ เราอาจจะได้ยินว่าเฮ้ยมีการใช้ Bitcoin แล้วเนี่ยการใช้ Bitcoin ใช้หลักการอะไรหลักการคือใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนดังนั้นเนี่ยหลักการสำคัญของกลไกในการจัดการฐานข้อมูลเนี่ยคือการกระบวนการที่เรียกว่าโทเค็นหรือ tokenization เนี่ยคือ กระบวนการในการแปลงข้อมูลฮะให้เป็นความลับ หมายความว่าอะไรฮะ เราบอกว่าเราต้องการส่งข้อมูลนี้ให้กับนาย A เท่านั้น นาย B C D E E F G ไม่สามารถดูได้แม้จะได้ข้อมูลเราไป แต่ก็ไม่สามารถถอดรหัสได้ ดังนั้นมันคือ encrypt ไงฮะ เสร็จปุ๊บไม่สามารถถอดรหัสได้ ดังนั้นโทเค็นคือแปลงข้อมูลให้เป็นความลับแล้วไปส่งข้อมูลนั้นเนี่ย ส่งข้อมูลตัวแทนที่ ยังคงความสมบูรณ์ของข้อมูลนั้นอยู่นะฮะ และสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนั้นได้ แล้วก็สามารถจำกัดการใช้งานเฉพาะเรื่องเรื่องนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถทำให้แน่ใจนั้นนะฮะว่าข้อมูลที่เราจะส่งต่อกันไปนั้นเนี่ยมีความถูกต้องมีความน่าเชื่อถือ และไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นมันเลยปลอมแปลงอะไรไม่ได้ หลักการนี้พอเกิด tokenization แบบนี้แล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างฮะ ก็คือมีการที่ หลังจากมีการบิตคอยขึ้นมานะฮะหลังจากบิตคอยในปี 2008 นะก็จะมีคนที่พัฒนาฮะ แพลตฟอร์มที่เรียกว่า Ethereum นะฮะแนวคิดของ Ethereum ฮะคือการที่บอกว่างั้นฉันใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่แค่ Bitcoin ได้ไหมนะฮะเขาก็เลยเรียกว่าการทำ Smart Contract หรือเรียกว่า สัญญาอัจฉริยะ นะครับโดยที่ผู้ก่อตั้ง Ethereum เนี่ยฮะบอกว่านิยาม Smart Contract เนี่ย คืออะไรคือระบบการถ่ายโอนสินทรัพย์อัตโนมัติในเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามกฎที่ระบุไว้ดังนั้นนี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถจะดำเนินทำธุรกรรมต่างๆที่ต้องการโดยที่ไม่ต้องมีคนกลาง นะฮะสามารถกลับมาเรื่องเดิมฮะเมื่อมีคนกลางนะฮะ สามารถทำให้เกิด Smart Contract ได้และทำให้แน่ใจว่าข้อมูลเราเนี่ยจะไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่เท่านั้นในบุคคลที่เราอนุญาตเท่านั้นนะข้อมูลเราจะเป็นความลับและไม่สามารถแก้ไขติดตามและแก้ไขได้นะครับสามารถติดตามและไม่สามารถแก้ไขได้สุดท้ายคือข้อมูลไม่หายไปด้วยหลักการของ Share and Distribute Ledger นะครับหรือข้อมูลนั้นน่ะถูกกระจายศูนย์ ดังนั้นเนี่ยอีกอันนึงนะที่เกิดขึ้นคือแล้วข้อมูลนั้นเนี่ยจะเกิดการที่ทำให้แน่ใจของข้อมูลได้อย่างไรก็คือเรื่องของ consensus mechanism นี่คือหลักการของบล็อกเชนดังนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเราเอาหลักการของบล็อกเชนเนี้ยมาปรับใช้ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกรรมทางการเงินที่เกิดขึ้นก็คือ e-commerce ที่ทุกท่านรู้จักนี่แหละฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาบล็อกเชนมาใช้กับ payment gateway จะทำให้เกิดที่การดำเนินการเกี่ยวกับต้นทุนทางการดำเนินการกระบวนการของการทำธุรกรรมเนี่ย ทางการเงินก็จะลดลงถึง 70% โดยใช้ Crypto Payment นะฮะ มีใครบ้างที่มาใช้แน่นอนนะ PayPal Stripe Square นี่คือ Key Player หรือคนที่ผู้เล่นระดับโลกนะที่ทำในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินผ่านทางออนไลน์หรือ Payment Gateway พอเราลด 70% เกิดอะไรขึ้นนะมันก็จะเกิดทำให้ธุรกรรมทางการเงินของเราเนี่ยประหยัดขึ้นสะดวกขึ้นถูกต้องมากขึ้นและโปร่งใสมากขึ้นนี่คือตัวอย่างฮะที่เอาบล็อกเชนเนี่ยมาใช้ในเรื่องของ Payment Gateway ที่ไม่ใช่ในเรื่องของแค่ Cryptocurrency หรือ Bitcoin เท่านั้นแต่มันไม่ใช่แค่ Payment Gateway ฮะข้อมูลจาก Forbes ฮะ เพิ่งออกมาเลยฮะบอกว่าไอ้ Forbes 550 Blockchain นะฮะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของการที่บริษัทเนี่ยใหญ่ๆเอามาใช้เอาบล็อกเชนมาใช้ในธุรกิจ สามารถเอามาใช้อย่างเรื่องแรกแน่นอนเกี่ยวข้องกับการเงินก็คือเรื่องของ Capital Market นะฮะ Payment อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะเรื่องของ Infrastructure เรื่องของ Trade Finance Trading Investment แต่นอกเหนือจากนั้นฮะก็สามารถใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้เช่นกันเช่น Supply Chain Logistics ทุกท่านดูในโลโก้ฮะทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะว่า ผู้เล่นระดับโลกใช้กันแล้วนะฮะเรื่องของ Finance and Banking นะฮะการเงินธนาคารเรื่องของการ ทำเรื่องของการทำ Identity and Reputation ทำเรื่องของ Retail and E-commerce เรื่องของอุตสาหกรรมพลังงานนะฮะเรื่องของอุตสาหกรรม สุขภาพหรือการแพทย์เรื่องของอุตสาหกรรมการบินหรืออวกาศนะฮะ Data Analytics Telecommunication Biotech นะฮะเรื่องของการทำ RegTech นะฮะหรือ Regulation Tech ก็เรื่องของกฎหมายเรื่องของเกษตรกรรมเรื่องของ Transportation ทุกวงการนะใช้บล็อกเชนทั้งหมดดังนั้นเนี่ย ประเด็นก็คือหลายท่านเลยเริ่มมาคุยกับผมเนี่ยบอกว่าแล้วธุรกิจของเราควรจะใช้บล็อกเชนหรือไม่นี่คือประเด็นที่อยู่ในคลิปนี้ฮะ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะเรามาดูฮะนอกจากอุตสาหกรรมระดับโลกแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมอื่นๆนะฮะผู้เล่นอื่นๆก็สามารถใช้ในธุรกิจ ในทุกอุตสาหกรรมเลยนะยกตัวอย่างเช่นแน่นอนภาครัฐฮะเราก็สามารถสร้างความโปร่งใสหรือสร้างความน่าเชื่อถือกับภาครัฐด้วยเรื่อง ของการใช้จ่ายของภาครัฐด้วยเรารู้ว่าเราเสียภาษีของเราไปเนี่ยเราสามารถแท็กได้ว่าภาษีเราเนี่ยเงินเราไปไหนใช้จ่ายอะไรบ้างไม่รู้ว่าตอนนี้ยกตัวอย่างเช่นนะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าวันนี้ มีเรื่องของพรกกู้เงินต่างๆนะฮะกู้เงินมาแสนล้านล้านล้านบาทเนี่ย แล้วเงินเราถูกใช้จ่ายแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยถ้าใช้บล็อกเชนก็สามารถตรวจสอบสร้างความโปร่งใสสร้างความน่าเชื่อถือให้กับประชาชนได้ นะยกตัวอย่าง มีรัฐบาลไหนบ้างที่ใช้นะฮะรัฐบาลไหนบ้างที่ใช้ก็เช่นเอสโตเนียฮะเช่นรัสเซียเช่นสิงคโปร์เช่นเกาหลีใต้ก็เริ่มใช้บล็อกเชนเนี่ยในการบริหารภาครัฐ UK หรือประเทศอังกฤษด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้างฮะการทำธุรกรรมซื้อขายหลักทรัพย์ด้วยบล็อกเชนอันนี้แน่นอนนะกลต.ก็เริ่มแล้วนะฮะแต่ในหลายประเทศเนี่ยเริ่มใช้บล็อกเชนเนี่ยใช้ในเรื่องของการซื้อขายหลักทรัพย์นะฮะรวมไปถึงเรื่องของการทำข้อมูลเกี่ยวกับหลักทรัพย์ต่างๆเพราะว่า ทำให้ asset ของเราที่เราถืออยู่เนี่ยจาก physical asset digital asset เรื่องของธุรกรรมตราสารอนุพันธ์มาใช้ได้นะฮะ หรือในเรื่องของนอกจากอุตสาหกรรมทางการเงินการธนาคารแล้วเนี่ยทำอะไรได้อีกก็เช่นเรื่องของ การใช้ในเรื่องของการเดินทางนะฮะเช่นการยืนยันตัวตนนะฮะเราไม่ต้องพกพาสปอร์ตไปไหนละนะครับเราสามารถยืนยันตัวตนแน่ใจว่าไม่สามารถปลอมพาสปอร์ตกันได้นะฮะมีเรื่องของการที่จะใช้ในเรื่องของการตรวจสอบตัวตนนะฮะการทำ smart contract แล้วก็ AI เพื่อยืนยันตัวตนว่าเราเป็นบุคคลจริงๆที่สามารถเข้าประเทศหรือออกประเทศได้นะฮะมีเรื่องของอะไรอีกนะฮะมีเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นอกจากเรื่องการยืนยันตัวตนในเรื่องของการทำพาสปอร์ต ID ต่างๆเนี่ยเช่นยกตัวอย่างนะครับบอกว่าทุกท่านบอกว่าเฮ้ย ถ้าเราเป็นที่พักหรือโรงแรมเนี่ยเราต้องไปอยู่บน Agoda Booking.com นะฮะ Expedia หรือ Airbnb เรานี่คือผู้เล่นที่เป็นคนกลางหลักการตอนต้นคืออะไรฮะเราบอกว่าถ้าเรามี transaction เกิดมี transaction คือเกิดธุรกรรมเกิดขึ้นและธุรกรรมนั้นมีคนกลางเราสามารถเอาบล็อกเชนมาใช้ได้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่างั้นทุกผู้ประกอบการใช้แพลตฟอร์มหนึ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางในการทำธุรกรรมทางการเงินแทนที่ Airbnb แทนที่ Booking.com Expedia หรือ Agoda เนี่ยก็สามารถทำให้แน่ใจได้ว่า ต้นทุนที่เป็นคนกลางเนี่ยหรือ fee ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะช่วยลดต่ำลงได้นะฮะนี่คือตัวอย่างในการใช้ หรือสุดท้ายฮะการที่ใช้เนี่ยเราก็สามารถใช้กับอะไรได้บ้างเช่นในเรื่องของ การบริจาคก็ทำได้ให้รู้ว่าเงินที่เราบริจาคไปเนี่ยนะครับไปอยู่แต่ถูกในการใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์หรือไม่เกษตรกรรมก็สามารถ track and trace ได้ว่า เราได้ผลิตจากที่ผู้ผลิตอันไหนนะฮะได้ผลิตจากที่ไหนแล้วบ้างนะครับผ่านกระบวนการผลิตโรงงานอะไรบ้างหรือเรื่องของคมนาคมเรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเรื่องของพลังงานเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานี้แน่นอนนะเช่นเราเปิดฟังเพลงของใครเช่นเราเปิดฟังเพลงของ Taylor Swift เมื่อก่อนที่เราเปิดฟังเพลงเราต้องจ่ายเงินก่อน นะฮะหลังจากนั้นเนี่ย Taylor Swift ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็จะได้เงินที่ถูกต้องไม่ถูกคนกลาง เช่น ยกตัวอย่างนะอาจจะเป็น YouTube Apple Music Spotify หรือ JOOX เนี่ยนะฮะก็ทุกอย่างก็จะโปร่งใส น่าเชื่อถือมากขึ้นและตรวจสอบได้ว่ามีการดาวน์โหลดมีการดูเท่าไหร่นะฮะเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับการศึกษาสาธารณสุขการผลิตนะฮะแล้วก็มาใช้ในเรื่องของ ร่วมกับเทคโนโลยีอื่นๆ เช่น IoT AI เรื่องของ Big Data หรือแม้แต่ 5G นะดังนั้นเนี่ย แล้วยังไงต่อถ้าคำถามบอกว่าวันนี้ธุรกิจเราควรจะใช้หรือไม่นะฮะ ผมก็บอกดูในเรื่องของ Hype Cycle Blockchain Technology ปี 2020 ของ Gartner นะฮะว่าที่เกิดขึ้นคืออะไรนะเรามาดูฮะ ผมขยายภาพให้ดูนะฮะว่าถ้าเราเห็นสีฟ้าอ่อนนะสีฟ้าอ่อนคือสิ่งที่ Gartner คาดการณ์ว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีที่ จะไปที่คนส่วนใหญ่ทั้งโลกเนี่ยจะใช้กันภายใน 2-5 ปีข้างหน้านะฮะแน่นอนฮะเทคโนโลยีบล็อกเชนนะฮะเอาไปปรับใช้อะไรได้อีกนะอย่างแรกคือ Smart Contract เราเห็นหลายธุรกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเงินหรือระหว่างประเทศเนี่ยเอาบล็อกเชนมาใช้เพื่อลดต้นทุนของคนกลางไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือกฎหมายนะหรือการดำเนินการเอกสารต่างๆเนี่ยบล็อกเชนก็จะมาช่วยเรื่องนี้ได้ นี่คือเรื่องของ Smart Contract อีกอันนึงที่น่าสนใจเนี่ยคือเรื่องของ Consensus Mechanism เรื่องของ Technical นะครับผมไม่พูดถึงนะไม่งั้นจะยาวไป แต่จะพูดถึงว่ามันก็จะมีกระบวนการนะที่จะทำให้การ verify ข้อมูล การ verify ธุรกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ใช้ทรัพยากรลดลงต้นทุนที่ลดลงไม่ใช่ตามหลักเกณฑ์ของทฤษฎีบล็อกเชนตั้งแต่ต้น ก็จะมีผู้ให้บริการ Consensus Mechanism แบบนี้ทำให้ระบบเนี่ยเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น สุดท้ายฮะคือ Blockchain Asset Tokenization อันนี้น่าสนใจ มันคืออะไรนะก็คือการที่แปลงสินทรัพย์ที่จับต้องได้มาเป็นสินทรัพย์เป็นดิจิตอลที่เราเห็น Bitcoin นี่แค่ตัวอย่างนะน้ำจิ้มก็คือเอาจากเรื่องของสกุลเงินที่เราเรียกว่า fiat currency หรือสกุลเงินที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันแบบนี้เช่นบาทเช่น US ดอลลาร์เนี่ยให้มาเป็นสกุลเงินดิจิตอลแต่จะมีเรื่องของการทำ Blockchain Asset Tokenization ในสินทรัพย์ที่จับต้องอื่นๆ เช่นที่ดิน เช่นหลักทรัพย์ เช่นทรัพย์สินทางปัญญาแบบเนี้ยให้มาเป็น Blockchain Asset แบบนี้ขึ้นได้ อันนี้จะเกิดขึ้นภายใน 2-5 ปีข้างหน้า และจะเกิดขึ้นหมายความว่าใช้กันทั่วโลกเลย ใช้กันเป็นทั่วไปเลยนะฮะ อื่นๆที่น่าสนใจนะฮะ มีอะไรบ้างก็ตามชาร์ตนี้เลยฮะ ทุกท่านก็ดูกันเองนะฮะ แต่สิ่งที่เราบอกว่าเฮ้ย มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของ Decentralized Web ก็คือเว็บในยุค 3.0 นะฮะ แล้วก็เรื่องของ Blockchain Managed Service เนี่ย อันนี้มันอาจจะใช้ระยะเวลามากกว่า 10 ปี เพราะต้องมีเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องทำให้ Ecosystem แบบนี้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะฮะ กลับมาสุดท้ายสไลด์สุดท้ายแล้วฮะ หลักการคือแล้ว นะฮะแล้วบอกว่าวันนี้ประเด็นคำถามคือแล้วธุรกิจเราควรจะใช้บล็อกเชนหรือไม่นะฮะ ดังนั้นเนี่ยทุกท่านนะฮะต้อง ตั้งคำถามแบบนี้ก่อนนะฮะผมพยายามจะเอาหลักการง่ายๆที่ทุกท่านเข้าใจได้ทุกท่านนะฮะบอกว่า แล้ววันนี้เราต้องใช้บล็อกเชนหรือไม่มีทั้งหมด8คำถามนะผมไล่แบบนี้ฮะ คำถามแรกคือธุรกิจของเราต้องการตัดคนกลางออกหรือไม่ เช่นอะไรบ้าง เช่นบอกว่าเราต้องการที่จะแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะฮะเช่น Air Asia ก็จะมี Big Pay เนี่ยฮะที่ใช้บล็อกเชนในการตัดคนกลางในการทำแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศออกหรือ เราว่าเราต้องการตัดคนกลางที่เป็นเช่น Airbnb Agoda ก็มีคนคิดนะฮะว่าฉันต้องการตัดคนกลางพวกนี้จะทำแพลตฟอร์มตัวเองขึ้นมาเพื่อคนเนี่ยในฝั่งของผู้ให้บริการผู้รับบริการสามารถ connect กันได้โดยตรงนะ ถ้าเราต้องการตัดคนกลางออกใช้ได้ฮะ คำถามต่อมาคือเราต้องการทำ Digital Asset หรือไม่คือเราต้องการทำสินทรัพย์ของเราที่เปลี่ยนจากสินทรัพย์ที่ จับต้องได้หรือจับต้องได้เช่นที่ดินนะฮะเช่นที่ดินเช่นหลักทรัพย์เช่นทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆเนี่ยให้มาเป็น Digital Asset หรือไม่ถ้าใช่ ก็สามารถใช้บล็อกเชนได้เช่นเดียวกันนี่แหละฮะนี่คือประโยชน์ของบล็อกเชนทำเปลี่ยนจาก Physical Asset หรือ Intangible Asset เนี่ยต่างๆมาเป็น Digital Asset ได้ หรือ3ฮะเราต้องการจะบันทึกข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับเป็น Digital Asset หรือไม่นะฮะดังนั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นฮะหลักการของบล็อกเชนคือเราสามารถทำให้ข้อมูลนั้นเนี่ย ไม่แก้ไขหรือเข้าไปเปลี่ยนแปลงได้แต่เราสามารถ trace ได้ว่า ตามด้วยว่ามันเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ถ้าเราสามารถที่จะบันทึกข้อมูลเนี่ยเป็น Digital Asset ได้เราก็จะทำได้เช่นเดียวกัน นะนี่คือประโยชน์ของบล็อกเชนข้อ4เราต้องการให้กระบวนการทำงานของเราเนี่ย มีความรวดเร็วมากขึ้นมีมากขึ้นหรือไม่ นั่นคือการใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำการกระจายศูนย์ของข้อมูลนะฮะข้อมูลจะไม่รวมศูนย์อยู่ที่ใครคนหนึ่งนะสองคือข้อมูลเนี่ยจะเป็นความลับก็คือเรื่องของ encryption สามข้อมูลเนี่ยจะถูกใช้งานได้ถูกต้องถูกคนนะถูกวัตถุประสงค์คือเรื่อง tokenization แล้วก็จะทำเรื่องของ smart contract ไม่ต้องมีคนกลางมาใช้นี่คือถ้าเราต้องการ นั้นบอกเอง ตอบคำถามนี้ได้5เราต้องการเก็บข้อมูลจากข้องกับธุรกิจนะเพื่อดำเนินการร่วมกับผู้อื่นหมายความว่าเนี่ยการที่เป็นข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมเนี่ยคือข้อมูลที่เช่นความน่าเชื่อถือประวัติความเป็นมานะการยืนยันตัวตน นะ เพื่อทำข้อมูลเหล่านี้มาร้องขออีกทียกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราจะไปขอดำเนินการเรื่องของใบขับขี่พาสปอร์ตใหม่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้การยืนยันตัวตนนะฮะเช่นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบัตรประชาชนของเราเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเอาบัตรประชาชนไปยื่นหรือเอาตัวเราไปยื่นดังนั้นเนี่ยสิทธิ์ของเราก็คือว่าเราสามารถยืนยันตัวตนแล้วจะมีข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมนะฮะเพื่อดำเนินการร่วมกับบุคคลอื่นได้เพราะเรายืนยันตัวตนหรือมีข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินธุรกรรมต่อ ข้อ6ฮะ ธุรกิจของเราต้องการจัดการเกี่ยว กับสัญญาหรือ การแลกเปลี่ยนกรรมที่เกิดขึ้นหรือไม่ถ้าเราต้องการมีเรื่องของสัญญาหรือการแลกเปลี่ยนของบางอย่าง โดยเงื่อนไขบางอย่างหลักการของ tokenization นะและ smart contract ของ blockchain เนี่ยก็สามารถช่วยดำเนินการ ทำสัญญาหรือแลกเปลี่ยน สิ่งของกันได้นะฮะสุดท้ายฮะ7ไม่ใช่สุดท้ายคือ ต้องการให้ข้อมูลนั้นเนี่ยถูกเปิดเผยและเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้หมายความว่าอะไรนะข้อมูลเป็นความลับก็จริงแต่นะด้วยหลักการของบล็อกเชนคือเราสามารถแชร์ข้อมูลหรือกระจายข้อมูลของเราเนี่ยไปที่บุคคลอื่นนะแต่บุคคลอื่นยังไม่รู้นะว่าเรา encrypt อยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอนุญาตแล้วก็ tokenization มันซะนะฮะเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ของเราได้นั่นก็คือสิ่งนี้เนี่ยก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นสุดท้ายฮะมันก็จะเกิดข้อที่8คือข้อสุดท้ายคือต้องการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้าถึงข้อมูลและเชื่อถือซึ่งกันและกัน นั่นคือบล็อกเชนก็จะทำช่วยสิ่งนี้ได้หมายความว่าอะไรฮะข้อมูลเนี่ยผมยกตัวอย่างนะฮะ อย่าง Bitcoin เนี่ยข้อมูลของ Bitcoin เนี่ยอยู่ในระบบทั้งหมดเลยคนที่เทรด Bitcoin อยู่จะมีข้อมูลของทั้งระบบอยู่เลยแต่ เราจะรู้นะฮะเฉพาะ ข้อมูลที่เราสามารถรู้ได้เท่านั้นนะก็คือข้อมูลที่บอกว่าเราอยากจะซื้อนะซื้อจากใครแต่เราไม่รู้ว่าไอ้นาย A นาย B นาย C เนี่ยชื่อนายอะไรนามสกุลอะไรเราจะไม่รู้ตัวตนแต่เรารู้นะฮะตัวแทนของตัวตนนั้นๆนะฮะนี่คือหลักการคร่าวๆว่าถ้า ธุรกิจของท่านกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้บล็อกเชนดีหรือไม่8คำถาม เนี่ยจะทำ เราควรจะใช้บล็อกเชนหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจาก8ข้อนี้แล้วคำถามแล้วยังไงต่อ ดังนั้นเนี่ยถึงผมก็จะสรุปมานะฮะสรุปมาอีกหนึ่งหน้าฮะในเรื่องของการที่แล้วธุรกิจของเราเนี่ยควรจะใช้บล็อกเชนหรือไม่อย่างไรก็คือ เราก็ตอบว่า แล้วนะฮะแล้วจะใช้อย่างไรนะฮะเหมาะสมกับธุรกิจเราไหมนะฮะสิ่งแรกฮะเราควรจะต้องมาคิดในเชิงกลยุทธ์ว่าธุรกิจของเราแต่ใช้บล็อกเชนในเชิงกลยุทธ์สำหรับธุรกิจเราอย่างไรนั่นคือมันก็ต้องมีเรื่องของ strategy ฮะมีเรื่องของธุรกิจในการหาว่า use case ของเราจะใช้ในเรื่องไหนนะคงไม่ใช่เริ่มต้นจากทุกภาคส่วนของธุรกิจแต่เริ่มจากแต่ละ use case นะว่าจะใช้อย่างไรหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูฮะในเรื่องของการทำ proof of concept นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก่อนจะไปการทำทั้งระบบฮะเราทำ proof of concept หรือเรื่องของการทำ MVP หรือ minimal viable product นะฮะก็คือเรื่องของการว่าดูว่า สิ่งที่เราเนี่ยในแต่ละ use case เป็นไปได้หรือไม่ หลังจากนั้นเนี่ยถึงทำในเรื่องของโปรเจกต์นะฮะ คือหลักการของการทำ innovation เลยตามหลักการของ design thinking สุดท้ายเมื่อเราแน่ใจแล้วเนี่ยเราก็พิจารณาต่อในเรื่องของเทคโนโลยีที่มันจะเกิดขึ้น เพราะความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมี หลากหลายฮะทั้งเรื่องของ business ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีและของกฎหมายที่จะมีส่วนร่วมว่าเราทำสิ่งนั้นได้หรือไม่ อีกส่วนหนึ่งฮะคือเรื่อง integration integration คือเรื่องของการว่าถ้าเราจะทำแล้วเนี่ยเราจะต้องไป integrate กับระบบที่มีอยู่แล้วหรืออย่างไรนะฮะเพื่อทำให้ธุรกิจเกิดสูงสุด นี่คือภาพรวมของการที่บอกว่าก่อนหน้า นี้เนี่ยผมบอกว่าจะทำควรธุรกิจควรจะทำบล็อกเชนไหมแปดคำถามนี้แปดคำถามเบื้อง ต้นว่าธุรกิจควรจะทำบล็อกเชนหรือไม่ อย่างไรคือเราก็มานั่งเรื่องของทาง strategy business technology risk เรื่องของ integration นี่คือภาพรวมฮะของนี้ Digital Channel ฮะว่า เรานะฮะ ควรจะใช้นะฮะและบล็อกเชน หรืออย่างไรพร้อมและหลักเกณฑ์ต่างๆ สัปดาห์หน้าฮะเรามาคุยกันต่อฮะว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรเกี่ยวกับดิจิทัลนะฮะเพื่อให้ มาแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันนะฮะว่าจะทำในเรื่องให้ดีกับชีวิตและก็ธุรกิจของเราอย่างไร แล้วพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ